สวัสดีครับ
ไปเด้งดึงน้ำไป
ไป
อยู่นั่น
ไปไปตัว
ไปทางไหนอ่ะ
เฮ้ย มาเด้อ มาจ้าไปเด้งดึงก่อน
โอ้ย อยู่ทางไหน อยู่ทางไหน
ทางพี่ ทางพี่
อยู่ทางเก็บบัตร อยู่อัน โอ๊ย เบื่อเหลือเกิน เขาฝากเงินมาให้ 2,000 เด้อ เดี๋ยวเอาให้ เก็บบัตร หัวมา
ไปหยอกอีหลาก่อนบ่
ได้เอาทางไหน
และนับแต่นี้เป็นต้นไป จะสวยขึ้นแทนเป็นแฟนเก่า ไม่มีอะไร
เอ้ย อยู่หน้าตั๋วขายบัตรเนาะ ขายบัตร ขายบัตร
เสียใจ อุ้ยซึมเศร้า เอาบ่เอาจะนาลา ละย้อนมันยิ้มเข้ามา เสียเวลาเพิ่นสิเย้ย โอ้ยพอแล้ว บ่หำฮอน โอ้ยแน่นอน โอ้ยนอ โอ้ยนา โอ้ยละนา
ไป ออกไป
ครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตครับ เดี๋ยว
รักคนหลายแต่
ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวขอถ่าย นี่
ไปเด้งดึงเร็วๆ มา
ทางนี้เตี๋ย
นั่นล่ะ เขาว่าอยู่เด้งดึง
เด้งดึงมันมาแม่นหม่องนี้ตัว
นี่หม่องเดียวบ่เด้งดึงนี่
นี่เด้ มาเมียเว้ย เออ
ตรงไหน
บ่แม่นอยู่หน้าประตูติ
เด้งดึงเนี่ย
ไม่ใช่มีสองที่เหรอ
ตรงหน้าเด้งดึงนี่ เร็วๆ เขาจะแต่งหน้าแล้วจะขึ้นลำเนี่ย
ยังไม่เข้ามาใช่ไหม
แถวนี้แหละ
รอพี่น้องครับ ยายเราอุตส่าห์แต่ง พูดดิ มาแล้วพุ่น
ทางไหนอ่ะ พาคนมาประสาทพาเด็กอะ นานไหมนี่ นานไหม
ไม่ จะเอาให้ประมาณไม่เกิน
ป๊าด
โอ้ เสี่ยบี้
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม โอ้ เป็น FC
ครับ
อยู่ตามตลอด
ครับผม ขอบคุณหลายๆ
FC ของกรรชัย
ครับ พูดดิ
ฮะ
เปลี่ยนโสมอยู่นะ
อ๋อ ตามตลอด มาจากเฮ็ดงานอยู่โคราช วันนี้มาบ้านเจ้าของเลยมานำ
โอ้ ครับ ครับ พ้อกันหน้าเวทีอ้าย
เออ หน้าเวที
เดี๋ยวถ่าย MV ให้เพิ่นก่อน โอ้ พี่น้องกันหลายครับ พี่น้องครับ ทั้งนั้นเนาะ ย่างกันบักคักเลย เดี๋ยวสิถ่ายฉากนี้ อีกฉากนี้ครับ อีกฉากหน้าเวทีบ่อ้าย ก็จบแล้วครับ ค่ำคืนนี้ บ่มีเจมิงวะ ฉากนี้บ่มีเจมิง
เฮ้ย เฮ้ย
ไปเติมไฟมา
เอามา ถ่ายด่วนๆเดี๋ยวพี่เขาจะได้ไปแต่งหน้า เอาถ่ายพี่เขาเดินมาก่อน100เดี๋ยวดูจะโอนจ่ายให้ แม่ พี่การชัย
โอ้ยแบบเบิร์กันเห็นใน YouTube อยู่เนาะเบิร์กันไปแล้วบางทุ่ง เกม
อย่ามึงเรียกพี่สาวครับนะพี่สาวครับ
เปิดได้
โอเค แล้วก็ใส่ถุงจิ้มใส่ถุงเลยนะ ร้อนๆแล้วโอเคไป
เปิดไปพุ่นไหม
ด่วนๆเลยมันร้อนแล้วนะ ออกก่อน
มาพี่ออกมา
นะ ต้ม ไปเลยก็ได้
พร้อมครับ กล้อง speed ครับ3 2 1 and action
ย่างไปย่างไปมาแล้วเอิ้น พี่สาว เอาเบิร์ดนี่เลย
เอาเหมือนจิเลยจ้าเอาเหมือนจิเลยจ้า
จิ้ม
หมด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 เหมาหมดเลยจ้า
อ่ะคลิปโล พอแล้วพอแล้ว ไปคลิปโลมา มาเรียกพี่สาวครับ
ครับปลาหมึกไหมครับ
เอาเบิร์ดนี่ เอาเบิร์ดนี่
นี่เลยจ้าเอาหมดเลยจ้า
เอาแค่ปากตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวครับแค่ปากตรงนี้หน่อยนี่ครับโอเค เดี๋ยวมันจะแค่อาคัดไปที่แกถือถุงอันนี้เต้นมันเลย
อ๋อพี่เจ็ดจุดใส่
นิดเดียวแค่เต้นนะนิดเดียว
หน้าห้านบ่
โอ้เอากลางล่างให้หน่อยๆเดี๋ยวเขาอุ้ยไฟอันนั้นเราหมดแล้วเนาะไฟกระบงกระแบงอ่ะ นิดเดียวเดี๋ยวหนูจะปล่อยหนูอ่ะ เราไปสิ่งเนี้ยเมื่อคืนนิดนึงก็เลยมาสั่นนิดนึงค่ะโอเค เอาเก็บปากบางนี่ก่อนนี่ อ๋อพี่สาวไปเดินมาใหม่ <laughs> โอ้ยจะไม่ได้กินปลาหมึกเบิร์ดกันมื้อเนี่ยโอเค พี่สาวเมาปลาหมึก
พี่ออกเอา ยกออกได้ไหมเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวพี่เขาจะได้ไปแต่งหน้า
พร้อมครับกล้อง speed ครับ3 2 1 action
มองเรียกพี่สาว
พี่สาวครับปลาหมึกไหมครับ
เอาเบอร์นี้จ้า
เอาหมดเลยจ้า
เคิร์ด
ได้เลยครับ
ขออีกทีนึงครับขออีกทีนึง
ผมต้องทางนี้เนาะ ผมต้องมองตัว
กล้อง speed ครับ3 2 1 action มาครับ
ปลาหมึกครับ
พี่สาวครับ
สาวครับปลาหมึกไหมครับ
เหมือนเลยจ้ะ เอาเหมือนเลยจ้ะ
โอเคครับ รับปากเลย รับปาก
<laughs>
พี่สาว
<laughs>
คนเอิ้นพี่สาวครับแต่มีความสุข เรื่องจริงไหมเนี่ย เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริง ขอพร้อมเพย์ด้วย
พี่ท็อป ไปไหนต่อทีนี้ ข้างในเหรอ
นิดเดียวแม่ใช่ เขาเสียเงินเข้าเหรอ
ฮะ
เขาเสียเงินเข้า เขารู้จักเราไหมเนี่ย
รู้
เดี๋ยวใช้ป้ายพาเข้าเอา
ได้อยู่ใช่ไหมพี่สาวครับ
ครับ มีเบื้องหลังครับ
ป๊าด ฮ้อนเนาะ
มันเบิดมืออยู่เนี่ย
พร้อมครับ ก็จิไข่เลย
โอ้เด้อ โอ้เด็ก โอ้เด็ก เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ พบกันคลิปหน้าครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ